สวัสดีครับผมมือใหม่หัดบินนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะเอา ไอ้นี่เจ้าตัวนี้ ติดตั้งลงในเครื่องบินผมละ ผมจะลงในเครื่องบินลำนี้นะครับ นี่ Bird Dog จะลงใน Bird Dog นะครับ เพื่อนๆรอ ติดตามกดติดตามแล้วก็ รอฟัง ฟังเสียง ว่ามันจะเสียงเหมือนเครื่องยนต์จริงๆมา ไปครับ ไปฟังกัน แต่ติดตั้งก่อน ผมจะไม่ได้ถ่ายตอนติดตั้งนะ เพราะว่ามัน ไม่มีคนถือกล้องให้ มันถือคนเดียว โอเคครับ ไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ลงระบบเรียบร้อยแล้ววางเรียบร้อยละกล่องนะครับ วางผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมจะติดกาว กาวแล้วก็วาง เอาไว้อย่างนี้ ตรงนี้ก็ เวลาจะ service อะไรก็จะได้ทำง่ายๆนะครับ อ่าระบบไฟผมจะยังไม่ใส่นะครับพวกไฟผมจะ เอาเสียงก่อนว่ามันจะใช้งานได้ไหม ลำโพงผมก็ไว้ตรงนี้หนึ่งตัว เอาไว้ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับลำโพงจะมีสองตัวนะครับ นี่ครับ คร่าวๆนะครับอันนี้ก็ชุดไฟนะครับ วางระบบนะครับ ไม่รู้จะออกมายังไงไปครับไปฟังเสียงก่อน นี่ มาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเสียง Bird Dog ต้นฉบับมันเป็นแบบไหนนะเครื่องยนต์จริงๆมันนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ อ่า เสียงก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ เสียงนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะไปบิน แล้วก็ฟังเสียงตอนที่มันบินอยู่บนฟ้า ครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ มือใหม่หัดบินนะครับ จะได้มีคลิปดูคลิปสนุกสนุกอีกเยอะนะครับ สวัสดีครับ คือ เสียง จำลองเครื่องยนต์นะครับ ของ Bird Dog ผมไม่แน่ใจนะเสียง Bird Dog มันเป็นแบบไหน ผมก็เลยใช้เสียงนี้ไปก่อน
แต่ตอนนี้ฉากเหมือน ซี จี มากเลยอะ <laughs> ท้องฟ้าคือแบบโอ้โห
โอ้ลมดูดิ
อ๋อข้างหลังบ้าน
อันนี้ปลาร้าขึ้น
เออใช่ใช่ใช่
ความความเครื่อง โอ้ยถ้ามอเตอร์แม่งเสื่อมตัวหนึ่งก็ไม่ได้เลยไม่ได้
ไม่ดี
เลี้ยวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวไม่กลัวดิกลัวมันม้วนลงมาเลยไง
แบตกันทั้งหมดนะ
มอเตอร์แปลงถ่านมันกินมาดูพี่
แสดงว่ามันเสียงมันเต็ม อยากฟังเสียง บี ห้าสิบสองยังไงวะ
เหมือนยังแบบ
ฉุกเฉิน
ใส่ล้อเลย
รถฉุกเฉิน
ใส่ล้อใส่ล้อจะขึ้นไหมใส่ล้อเล็กๆไม่ขึ้นเหรอหนักเหรอ
ไม่ขึ้น
ใส่ล้อเล็กสักสี่ล้อนะมาติดมาติด
เฮ้ย อุ้ย
เอ้า
แม่งบอกอ๋อมันมองยากมากเลย
มองยากใช่มองไม่ออกเลย
เป็นไงนะ บินดี สนุกครับของค่ายนี้ แนะนำ เป็นไม่ได้ ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> สักลำ บินดี